พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอ ตั้งอยู่ในอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงการศึกษาที่เหมาะสำหรับเด็กและครอบครัว ภายในพิพิธภัณฑ์มีการจัดแสดงสัตว์น้ำหลากหลายชนิดจากแหล่งน้ำต่างๆ ทั่วโลก เช่นปลาทะเล ปลาน้ำจืด ปะการังสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและอื่นๆ กิจกรรมน่าสนใจ ชมสัตว์น้ำหลากหลายชนิดในตู้ปลาขนาดใหญ่ เรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศทางทะเลผ่านนิทรรศการต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมให้อาหารปลา ถ่ายรูปกับสัตว์น้ำในตู้ปลา ช้อปปิ้งที่ร้านขายของที่ระลึก ข้อมูลการติดต่อ ที่อยู่ อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากอ ตำบลคลองวาน อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เวลาเปิดปิด 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ เบอร์โทรศัพท์ 032 661 098 เว็บไซต์ ลิงก์ไปที่ www.bangbutour.com ค่าเข้าชม ผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 30 บาท เด็กที่มีความสูงตั้งแต่ 91 ถึง 135 เซนติเมตร การเดินทาง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์ประมาณ 10 กิโลเมตร สามารถเดินทางมาได้โดยรถยนต์ส่วนตัว หรือรถสองแถวสีฟ้าจากตัวเมืองประจวบคี